ลูกจ๋า Channel เย้
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ลูกจ๋าจะมาปลูกสวนดอกไม้บนกล่องใส่ดินสอค่ะ กล่องของเราก็จะน่ารักนุบนิบแบบนี้เลย มาพร้อมกับดอกไม้หลากสี และอุปกรณ์ตกแต่งอย่างผีเสื้อโฮโลแกรม วิบวับมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็กาววิปครีมทั้งสี่สีเลย และครีมหนีบค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามพี่ลูกจ๋าด้วยนะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ พี่ลูกจ๋าจะเริ่มจากการบีบขอบกันก่อนเลยค่ะ บีบเป็นรูปหัวใจทูโทน สลับกันระหว่างสีฟ้ากับสีขาวค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปูสนามหญ้าด้านในกันค่ะ ก็จะใช้เป็นสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มสลับชั้นกันค่ะ สนามหญ้าของพี่ลูกจ๋าสวยไหมคะ จากนั้นก็มาปลูกดอกไม้กันเลยค่ะ ก็จะเอาดอกไม้มาวางลงไปแบบสลับสีกัน ให้เต็มสวนของเราเลยนะคะ ต่อด้วยน้องผีเสื้อตัวน้อย สวนของเราต้องหอมมากแน่ๆเลยล่ะค่ะ มีน้องผีเสื้อเต็มเลย ปิดท้ายด้วยขุมทรัพย์ในสวนของเรา นั่นก็คือไข่มุกค่ะ เราก็จะซ่อนไว้ให้ทั่วสวนของเราเลยนะคะ เพียงเท่านี้สวนดอกไม้ของพี่ลูกจ๋าก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ลูกจ๋าลองเอาไปใส่เครื่องเขียนกันค่ะ หูย ออกมาน่ารักมากๆเลยละค่ะ เหมาะกับชุดเครื่องเขียนของเราเลย ทั้งสวยแถมยังใช้งานได้ด้วย ครั้งหน้าพี่ลูกจ๋าจะมาทำอะไร อย่าลืมติดตามกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นะคะ เวลาพี่ลูกจ๋ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน